พี่กันตนา ขอคนละสองแชร์นะครับ ขอคนละสองแชร์เพื่อให้คนลำบากอยู่ได้มาเห็นคลิปนี้วันนี้เราจุดธูปรัฐบาล หวยประจำวันที่สิบเจ็ดมกราคมวันนี้ออมสิน เราเกือบแตกสามตัวตรง ออมสินเลขที่อาจารย์ให้ก็คือ หกสองหนึ่งเลขที่ออกก็คือเจ็ดสองหนึ่งใครเล่นตัวตัดวันนี้ถึงจะได้เงินใครไม่เล่นไม่ได้ครับวันนี้เนาะ เกือบแตกสามตัวตรงโอ้โหสี่ร้อยดวงพี่วราพรขอกราบแทบเท้าเลยครับอือ ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับเอ่ยชื่อนะหูจักกัน วันพระจะเบิ้ลบ่มื่นวันพระบ่ เบิ้ลกับแปดแปดแล้วกับเจ็ดเจ็ดนะ อ่ะ โอเคงั้น ถ้าไม่มีตัวซื้อพิมพ์อ่าซื้อเจ็ดเจ็ดกับแปดแปดไว้เลยเพราะว่าผมให้เก้าเจ็ดเจ็ดแล้วก็หกแปดสี่นะ เอาไปตัดเล่นด้วยนะชุดที่ผมให้ไปก่อนหน้านั้นนะครับก็วิ่งแปดมาล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูธูปปู่ข้างบนกันว่า ปู่รอบนี้ปู่จะให้อะไรรอบแรกปู่ให้ไปชนเจ้ฟองเบียร์ผมก็เลยเอาออก ใช่ฮะเลขดับงวดก่อนเนี่ยมาคู่เลยงวดนี้ไม่ต้องดับ ไม่กล้าพูดดับนะอย่าลืมนะหกแปดสี่แล้วก็เก้าเจ็ดเจ็ด เล่นได้เล่นอ่ะเดี๋ยวเราแคปชุดเต็มหวยไทย แล้วก็จะให้เม็ดเดียว เม็ดเดียวเสร็จเดี๋ยวไปดูธูปปู่ธูปปู่เสร็จขอขมากรรมขอขมากรรมเสร็จ เสวนาพาเพลินนิดหน่อยแล้วก็อาจารย์จะบอกว่าจะเล่นตัวไหนยังไงยังไงยังไง อำลากันแล้วก็ค่อยนอนนะครับ เข้าใจตามนี้อ่ะขอย้ำอีกรอบนึงใครเข้ามาใหม่ฝากแชร์คนละสองแชร์เพื่อให้คนลำบากอยู่ได้เห็นคลิปนี้ ใครให้ดาวอาจารย์ขอให้รวยอนุโมทนาสาธุดาวเอาไปแลกเป็นเงินนะใครอยากเข้าห้อง วี พี ลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างนี้กดเพิ่มเพื่อนมาได้เลยหรือกดเพิ่มเพื่อนทุกคน พี่อภิญญาเจ็ดสิบห้าดวงขอบคุณนะครับหรืออยากเข้ากลุ่มพิมพ์คำว่าอยากเข้ากลุ่มอยากได้น้ำปลาร้าพิมพ์คำว่าน้ำปลาร้าหรือปลาร้า นะครับโปรโมชั่นขอพูดอีกครั้งหนึ่งแล้วจะให้หวยเลย องค์พญาเลคุดสามเก้าเก้าแถมธูปไม้ห้าแท่งได้เข้าห้อง วี พี ตลอดชีวิต ห้องที่ดีที่สุดคือห้องซูเปอร์ วี พี องค์อ่าเหรียญรวยล้นฟ้ารุ่นที่หนึ่ง ขอบคุณดาวสองร้อยดวงนะครับพี่กระแตขอบคุณนะครับ นะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับเริ่มต้นที่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทได้เข้าห้องที่ดีที่สุดอนาคตอาจจะเหรียญละแสนทุนน้อยธูปปู่ร้อยเก้าสิบเก้าได้เก้าแท่งได้เข้าห้องเหมือนกันคือไปฝั่งของกินก็น้ำปลาร้าอ.น๊อตตี้นะครับน้ำปลาร้าอ.น๊อตตี้สามขวดหนึ่งร้อยแปดสิบบาทหกขวดสองร้อยแปดสิบลังหนึ่งสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าลังพันเจ็ดมีอะไรไปถามแอดมิน กดเพิ่มเพื่อนไว้เลยนะครับพิมพ์อยากเข้ากลุ่มมาแล้วก็แอดเพื่อนมาเลยไปตอบในไลน์นะไม่ตอบในนี้นะโอเค อ่ะเดี๋ยวแคปชุดเต็มหวยรัฐบาลครับ มันอั้นไหมไอ้ตัวใดมันก็อั้นไหม ลูกน้องส่งอย่างมาแป๊บหนึ่งครับ ลูกน้องอย่าพึ่งลูกน้องลูกพี่ไล่สดอยู่ อย่าพึ่งว่าพื้นคน ก็เลย อาจารย์ไล่สดอยู่ <laughs> เอ้ย นะครับใครอยากเข้ากลุ่มก็โอนเงินแจ้งสลิปที่อยู่เบอร์โทรไปเลยนะในกลุ่มอ่ะให้บูชาก่อนนะครับถึงให้เข้านะต้องบอกตามตรงเลยนะครับใครไม่เข้าก็รอหน้าเฟซฟรี นะครับ ลูกน้องข่อยพิมพ์มานะข่อยก็เลยบอกตามลูกน้องนะครับก็อย่าถือสาวกันน้องมืออื่นสิถือเลขอยู่นะครับ แคปหรือยังแคปแล้วพิมพ์คำว่าชุดเต็มขอบคุณค่ะแคปแล้วพิมพ์คำว่าชุดเต็มขอบคุณค่ะ แคปแล้วพิมพ์คำว่าชุดเต็มขอบคุณค่ะชุดเต็มขอบคุณครับ อาจารย์ต้องถ้ามันเสียน้นทักมาไหมก็เลยว่าอาจารย์ไล่สดอยู่เด้อน่ะนะมันที่ออกกันทางสื่อออนไลน์นั่นแหมเขาที่ฮู้ว่าโตเป็นคนยังซ่าน <laughs> อ่ะว่าหยอกกันซื่อๆนะครับเด้ออ่ะ รัฐบาลไทยฟันแปดนะครับเม็ดเดียวแปดสี่สี่แปดเอาค้นออกแล้วเมื่อกี้สองหมื่นสามเอาให้เลขละนี้ไว้หลดนะคันได้เลขถูกอยู่พากับนี้หลด <laughs> แปดสี่แปดหกสี่หกคือตัวเน้น แปดสองแปดสามแปดห้าคือตัวกัน สามตัวแปดสี่หกแปดสี่ห้าแปดสี่เจ็ด อย่าลืมตัดสี่หกสี่ห้าสี่เจ็ดเล่นด้วย เม็ดเดียวแปดสี่ฟันแปดวิ่งแปดมาล้านเปอร์เซ็นต์ โอเค หวยสดพัดบัวขนาด เด้อ อ่าเลขทูบเดี๋ยวดูพร้อมกัน อ่ะเม็ดเดียวรัฐบาลไทยแคปครับ ใครอยากเข้ากลุ่มใครส่งดาวให้อาจารย์ขอให้รวยๆอนุโมทนาสาธุกับทุกคนนะครับดาวนี้แลกเป็นเงิน ได้นะครับเดี๋ยวอาจารย์ไปซื้อธูปซื้อเทียนให้ปู่นะ ใครเข้ามาก็ฝากแชร์ด้วยอย่าดูเฉยๆนะครับคนลำบากเขาเยอะแชร์ให้เขาเห็นน้อยอ่าเราต้องรู้จักใจบุญด้วยนะครับแชร์ได้ก็แชร์ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะ กดติดตามกดติดดาวไว้ด้วยแล้วก็กดหัวใจให้อาจารย์นะครับอยากเข้ากลุ่มพิมพ์ว่าอยากเข้ากลุ่มโอนเงินแจ้งสลิปที่อยู่เบอร์โทรไว้เลยนะครับในกลุ่มก็ต้องบูชาของนะครับนะรอฟรีคือหน้าเฟซเลยนะครับ ใช่เลขไปตรงกับธูปแม่น้ำหนึ่งนะครับแต่อาจารย์ก็ปล่อยไปแล้วนะครับแม่น้ำหนึ่ง อ่าเขามาจุดนะครับตรงเราอันนี้ก็โทษใครไม่ได้นะครับต้องโทษเจ้ามือนะ อืมแม่น้ำหนึ่งแกก็ไม่รู้นะว่ามันจะออกตัวนี้ ไม่งั้นแกก็คงไม่จุดนะครับแกก็อยากให้คนถูกเหมือนกันแกเป็นโควิดนะ แกก็ยังลุกมาจุดหวยให้นะครับก็อนุโมทนาบุญด้วยทั้งเต้นุกทั้งแม่น้ำหนึ่งทั้งเจ้ฟองเบียร์แล้วทุกๆอาจารย์เลยนะครับ ถ้าอยู่ดูอยู่ก็เหมือนเดิมนะครับขอให้หายไวๆนะครับ นะครับ ทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยได้คุยกันเลยนะครับทุกสำนักนั่นแหละแต่ละคนก็มีภาระหน้าที่นะครับแต่ก็ ติดตามกันทุกคนนะครับทุกคนก็ส่องชีวิตกันอยู่เม็ดเดียวนะครับอ่ะพิมพ์คำว่าขอบเม็ดเดียวขอบคุณค่ะ ใครเอาธูปปู่ก็โอนเงินไว้เลยนะครับแจ้งสลิปที่อยู่เบอร์โทรไว้เลยไม่ต้องรอแอดมินตอบหรอกมันที่ซ่า แปดสี่หก แปดสี่แปดหกสี่หก รวยวิ่งแปดมาล้านเปอร์เซ็นต์ใครจะวิ่งก็วิ่งเลยใครรูดได้ก็รูดรอขอขมากรรมน่ารักนี่ เอฟ ซี ตัวยงได้หวยแล้วต้องรอขอขมากรรมไม่ใช่ได้หวยแล้วออกไปเห็นมาคนเหลือหมื่นเก่าแล้วจากสองหมื่นอ่ะ พร้อมแล้วธูปปู่เดี๋ยวขอผมขอถ่ายรูปก่อนแป๊บนึงนะธูปปู่อยู่ข้างหน้านี่แหละ อาจารย์ขอถ่ายก่อนเดี๋ยวอาจารย์จะส่งให้แอดมินนะ โอ้บุเดมาโทรบัตรเนี่ย โอ้ยไอ้ข่อยไล่สดอยู่ ปู่พร้อมกันนะครับทุกคน แอดมินทำทำภาพไหมเฮ้ยไม่ทำให้เขาแคปสดๆเลย ขอบคุณดาวหนึ่งร้อยดวงครับ แคปนะครับใครแคปแล้วพิมพ์ว่าแคป ธูปปู่ขอบคุณค่ะธูปปู่ขอบคุณครับพร้อมหัวใจรัวๆนะครับ ใครยังไม่แชร์ก็ฝากแชร์ด้วยใครให้ดาวขอให้รวยใครอยากเข้ากลุ่มพิมพ์ว่าอยากเข้ากลุ่มนะครับเพจเด้งไปแอดเพื่อนหรือว่าลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยนะครับ สองห้าจ่ายห้าสิบเอ้าอันอีกแล้ว เออจุดรอบสองละเด้ครับนี่รอบแรกได้ศูนย์เจ็ดเก้าเจ๊ฟองเบียร์ แต่ผมมั่นใจแปดมากกว่านะ คือเราให้ คิดกับแปดมากกว่า ไม่อั้นไม่อั้นแต่ลดราคา เอ้าน้องทำไมขึ้นห้องเหรอลูก แม่ปออยู่ ไม่ ไม่รู้โทรหาดิ
ก็หาแล้ว เมื่อกี้เอาก็หาแล้วแม่บอกถึงไม่ครับ
ไม่ใช่ห้องคาราโอเกะบ่ไปดู แม่อยู่ในห้องน้ำ อ่ะแคปแล้วเนาะโอเค มานี่ สิ คืออันได้โดนแล้วเออมันอันก็ซื้อหาหาครับจบ มันอันเหมือนแหละเลข เสียงอีหลีเด้แต่ว่าอย่าลืมหกแปดสี่นะครับอย่าไปอย่าไปหาย่าน คือห้าห้าอันเราก็ซื้อเอ้ยสองห้าอันเราซื้อห้าห้าไปเลยเออ มันมีตัวซื้อเนาะ
เจ้าเห็นอย่างนั้นเฟซผมนี่
ฟันแปดมาล้านเปอร์เซ็นต์ยัง
เต็มเลย
<laughs> นะครับฟันวิ่งแปดนะครับมาล้านเปอร์เซ็นต์ ฟันวิ่งแปดนะครับเราก็เน้นหกแปดสี่ นะครับหกแปดสี่ก็หกแปดหกสี่แปดสี่นะครับหรือรูดแปดวิ่งแปดได้ก็รูดไปเลยวิ่งไปเลยนะครับ
อุ้ย เต็มเลย
หรือว่านะแล้วก็อย่าลืมเก้าเจ็ดเจ็ด เก้าเจ็ดเจ็ดนะครับเก้าเจ็ดเจ็ด เก้าเจ็ดเจ็ดเนี่ยก็ เก้าเจ็ดน่าจะอั้น เก้าเจ็ดน่าจะอั้นก็ก็ก็เล่นเจ็ดเจ็ดเอาแล้วกันเพราะว่ารอบแรกอาจารย์จุดธูปได้เก้าเจ็ดศูนย์คือมันไปตรงกับเลขเจ้ฟองเบียร์ นะครับวันนี้ไม่รู้เจ้ฟองเบียร์ไปไหนปกติเห็นดูนะ ฝันดีนะครับทุกคนฝันดีนะอาจารย์ก็จะพักผ่อนแล้วพรุ่งนี้นะครับ ดีมส้มแล้วก็ ดีมดำได้ทั้งสองนะครับอย่าลืมขอขมากรรมวันนี้พาขอแล้ว นะครับพรุ่งนี้รวยๆด้วยกันแล้วก็เจอกันพรุ่งนี้เดี๋ยวอาจารย์มาไลฟ์สดขอให้ทุกคนโชคดีนะครับสองห้าอันแล้วเราก็ไม่ต้องซื้อหรอก
ขึ้นมาเก้าร้อยทีเดียวคนติดตาม
หวยหวยหวยสดพัดไม่อั้นนะครับ